คนที่เกิดราศีลัคนาราศีพฤษภนะครับประจำช่วงเดือนกันยายนนะครับถือว่าในช่วงนี้นะฮะคนที่เกิดราศีนี้ครับมีดาวประจำตัวนะฮะเรียกว่าดาวพระศุกร์ครับซึ่งดาวดวงนี้นะฮะมีตำแหน่งโดดเด่นครับในหลักของโหราศาสตร์ณขณะนี้ครับเรียกว่าตำแหน่งราชาโชคครับนะตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดเรื่องของความสำเร็จตัวเรานั้นนะฮะเป็นตัวบ่อกเกิดเรื่องของโชคนะฮะเป็นตัวโชคดีอะนะว่ากันง่ายๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครก็อยากที่จะนะอยากมาทำธุรกิจกับคุณอยากที่จะมาสุงสิงกับคุณในช่วงนี้อารมณ์แบบว่าจังหวะตอนนี้ครับเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะครับในจังหวะตอนนี้ครับดาวประจำตัวของท่านครับถ้าวิเคราะห์แล้วเนี่ยอยู่ในภพเกี่ยวกับสังคมนะสหัชชะว่าสังคมอาจจะเจอเจอกลุ่มลูกค้าใหม่เจอเจอเพื่อนเก่านะเจอเจอเพื่อนใหม่ก็ได้ที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับจังหวะตอนนี้นะฮะใช้โอกาสที่ดีๆในมุมของสถิติของโหราศาสตร์ณขณะนี้ให้เต็มที่รับรองว่าชีวิตของคุณนั้นเนี่ยที่ร้ายก็จะกลับมาดีขึ้นที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคราวนี้ครับถ้าเราวิเคราะห์นะฮะจากหลักโหราศาสตร์แล้วนะฮะดาวเกี่ยวกับงานของท่านณขณะนี้มีตำแหน่งนะฮะมั่นคง และมีดาวดวงหนึ่งเนี่ยมา support กับดาวการงานของคุณณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำงานนะฮะต้องการหวังเรื่องของตำแหน่งหวังเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะครับสามารถที่จะมีมุมที่โดดเด่นนะครับเป็นที่ประจักษ์ตาในช่วงปัจจุบันนี้นะครับใครที่นะทำงานนะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับจังหวะตอนนี้ก็มีโอกาสขยับขยายมีลูกค้าเจ้าเก่าเข้ามาเจ้าใหม่เข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะถือว่าโดดเด่นเป็นที่สุดครับโดยเฉพาะนะฮะใครที่ทำงาน เกี่ยวกับนะฮะต่างชาตินะทำงานกับคนต่างชาตินะฮะหรือนำเข้าส่งออกนะครับอย่างไรเสียก็มีมุมที่ดีในช่วงปัจจุบันนี้ครับหรืออีกมุมหนึ่งครับยังมีตำแหน่งเกี่ยวกับสินค้านะทางการเกษตรนะครับอย่างเงี้ยนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับนะฮะวัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยนะฮะเป็นมุมที่ดีนะรับสร้างบ้านนะขายโคมไฟเอออย่างนี้เป็นต้นขายสินค้าทางการเกษตรพืชผักสวนครัวอย่างนี้มีมุมของความโดดเด่นในช่วงปัจจุบันนี้ครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองครับเรื่องของการเงินบ้างนะครับตำแหน่งดาวการเงินของท่านในขณะนี้ดาวการเงินเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งที่ดี